วันนี้ผมขอสองชุดได้ไหมเพราะว่าผมพลาด
เรา
บี ที บี ที่แล้วมา
ได้เลยครับได้เลยครับ
เดี๋ยวผมจะไปเร็วๆนะไปแบบเปิดแบบผู้ใหญ่ และวันนี้ต้องมีไฮไลท์ช่วยให้พี่แนทพูดทวนดีครับว่าวันนี้ผมต้องมีไฮไลท์ครับ
วันนี้นะครับผมช่องของการ ช่องอะไรวะ
<laughs>
กาวกีฬาเออกาวกีฬาไฮไลท์วันนี้ต้องมีไฮไลท์
โอเคครับต้องมีไฮไลท์ครับไปครับเราไปแบบเร็วๆนะครับอันนี้ต้องทำไงพี่
เลือกรางวัลทางฝั่งซ้ายครับ
โอเคงั้นเราก็สวยเลยได้สองร้อยก็สิบครั้งไป อ่ะเต็ม
ครบเฮ้ยทำไมเร็วจังวะ
มันง่ายไปเปล่า
เฮ้ย แต่ว่าตอนเปิดต้องดีๆนะตะกี้ของผมคือไม่ดีสักอย่างนะ
รอชมรอชม
ตอนคัดก็ไม่ดีเปิดแบบเอาเฮ้ย
เอ้ยเต็มเต็มเต็มอีกแล้วเต็มอีกแล้วพี่ว่านพี่แนทครับรู้สึกยังไงครับที่จะได้เล่นเพื่อนตัวเองในเกมคือพี่โอ๊ตก็คิดว่าจะตีบวกสิบอะฮะ
โอ้พี่โอ๊ตเหรอ ผมว่ายังไม่ต้องถึงบวกสิบบวกหนึ่งอ่ะผมเอาวิ่งเลยวิ่งทั่วสนามแล้วซึ่งสมมุติว่าถ้าได้พี่โอ๊ตขึ้นมาจริงๆนะครับถ้าได้มาเยอะๆผมปลดทิ้งด้วยนะผมไม่เอาไปเป็นอะไรด้วย
เดดโด
เพราะว่าผมรู้สึกว่าพี่โอ๊ตคงมีคนเดียวในเกม
จูฟแอมบาสเดอร์ครับ
เพราะว่าเลือกมาแล้วที่จะเอาจุ๊บร้อยเก้านะครับ
ใช่ครับ
ไข่ร้อยสิบสอง
เทสเก้โอเค
เฮ้ยใบนี้ใบนี้ใบนี้อันนี้ไฟลุกแน่นอน
สองถึงสี่ และผมจะเปิดสองใบไปเลยฮะเฮ้ยเน็ตเวทดิวะ
โอ้ยซีดานซีดานซีดาน
มาดิ
ขังเลยครับ
กระตุกครับกระตุกเอ้ยไฟขึ้นแล้วก็อ้าวเฮ้ย
เอามีไฟเนี่ยไฟมาอีกแล้วอิตาลี
ปิโล
ซี เอ็ม ปิโล
โอสี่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 
บวก สี่ไปเลย
สามครับโอ้หมื่นแปดครับแต่การ์ดมันเท่มากเลยอ่ะเอาละ
สามครับ ผมว่าของเขาไม่ครบมีคนบอกว่าต้องกดแจ้งเตือนลูกกระดิ่งขวาล่างในเกมครับ แล้วเขาจะเข้าไว
เฮ้ยไฟมาเฮ้ย
เฮ้ยยู ซี แอล
เฮ้ย
เยอรมัน
เฮ้ย
ซี เอ็ม เยอรมัน ซี แอล ใครวะ
ฮะโอ้โหฮาวเวิร์ดเชลซีแมน
โอ้ ใครวะฮาแวด
เชลซีแมน
นะครับ เฮ้ยแต่ได้แปดนะทำไมกูไม่ได้แปดบ้างวะ
เฮ้ยทำไมมันไม่ไม่พ้นไปจากไอดีผมสักทีวะ
เออเขาอาร์เซนอลแล้วไงคุณ
ไม่เดี๋ยวรูปเขามันเชลซีแมนน่ะ
<laughs>
เฮ้ยทุกทีเลยไม่เป็นไรฮะอ่ะลุ้นต่อลุ้นต่อลุ้นต่อ
เฮ้ยตะกี้ผมไม่ได้ซิลบาเชลซีเหมือนกัน
โอ้โหเชลซีแมนว่ะ โอ้โหอันนี้เรียบร้อยเลยฮะ เอฟ เอ มีตัดเล็บซะหน่อยด้วยฮะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับโทษทีวันนี้เล่นกีตาร์รู้สึกมันขวางมือนิดนึงก็เลยแบบ
อ๋อได้ฮะได้ฮะ
โอ้พรุ่งนี้สองงานครับ สองวันสี่งาน
เฮ้ย
เฮ้ย เช็ค
ฮะ
ซี เอ็ม โฮเซก ฉันโทรมาเพื่อจะโฮว่าเซ็ก
โอ้โห ก็เอาอยู่ ไปนี่ต่อฮะ
โอ้ยอันนี้ต้องได้แล้วอันนี้ต้องดี
ปี ปีค่อนข้างดีครับปีค่อนข้างดี
ใครใครใครก็ดี
ปีค่อนข้างดีแล้วโอ้โห
นี่ไงยู ซี แอล อิตาลี
อิตาลีเฮ้ย
ซี เอฟ
นาโปลี
นาโปลี อิตาลีนาโปลี
โอ้โหเจ็ด
โอ้โหร้อยยี่สิบเอ็ด
โอ้ลาสปอโรโดรีครับอือถ้าแปดก็เท่เหมือนกัน
ร้อยยี่สิบเอ็ดเลยนะ
โอ้โห
ชะตากรรมคล้ายๆกันด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
มาเยิน อะไรอ่ะ
กระบี่โอ้โหยทำไมไม่แปดละเหยิน
โอ้โห โอ้พี่ทิวกรี๊ดนะเนี้ย
โอ้โหกนาบี้ครับพอ
ไปเลยเพราะเป็นฮารันอยู่แล้ว
มันแน่นอนอยู่แล้วพี่นี่คือความรวยพี่กลิ่นความรวย
ฮารัน ฮารัน ทีมชาติ อิตาลี โก
ฮะ นาโปลี
นาโปลี
โอ้โหมาเรต
โอ้โห พี่ว่านอยากขายนะถ้าขายขายผมแล้วตัวเนี้ย
โอ้โหมาเรตครับอื
ร้อยยี่สิบมีที่ไหนราคาแสนหกอ่ะไม่มีผมซื้อถ้าขายขายผมนะ
อ ได้ครับได้ครับได้ครับ
จริงๆโคตรดีนะ
โอ้
เอฟ พี สิบแปดพลังร้อยยี่สิบอ่ะ ห้ามขาย อย่าเพิ่งขายไม่ให้ขาย
สเปน โอ้โหบาเยิร์น
แบ็กซ้าย เลเวอร์ กิลมาโดโอ้โห
อุ้ย
ร้อยยี่สิบสี่
กิวมาโดครับ
พลังโคตรเยอะมันไม่ควรเจ็ดแสนอ่ะ มันควรมากกว่านั้นด้วยอ่ะทุกคนบอกว่าตัวที่พี่ว่านเปิดได้นี่คือทุกคนอยากได้นะเอ่อถ้าน้องคีนอยากได้บอกพิมพ์ไปหาพี่ว่านเลยนะเฮ้ยแต่ว่าผมว่าพี่ว่านยังได้ของไม่ครบพี่ว่านต้องลองกดดูอีกทีหนึ่งผมว่ายังมาอีก
แสนกว่า มาอีกเหรอครับน่าจะหมดแล้วนะ
ลองลองกดรับทั้งหมดก่อนไหมครับเพราะว่าผมมันน้อยไปครับเนี่ย มาละหนึ่งใบทุกคนเชียร์บอกอยากขายนะครับตัวกิลมาโดตะกี้ แล้วคือด้วยความที่พอเขาเล่นดีอะครับมันก็ มันก็มีข่าวกับทีมอื่นด้วย
อ๋อ
ซึ่งมันมีสิทธิ์มีสิทธิ์มากๆที่มันจะไปย้ายไปอยู่ทีมใหญ่อย่างเงี้ยแล้ว
ทีมใหญ่ที่ว่านี่รวมแมนยูป่ะฮะ
พลังร้อยยี่สิบ อ่าอันนั้นทีมเล็กครับ
นั่นน่ะสิพี่
เขาบอกว่าขายได้เป็นหมื่นนะครับ
อ้าวรับได้อีกอ้าวยังมาได้อีกอ๋อยังมาไม่หมดโอเคครับต่อไปเนี่ยโหนี่
ห้าชิ้นหกชิ้นเนี่ยโอ้โหเลยเยอะเลย
โหเยอะเนี่ย
มันต้องอย่างนี้ดิมันต้องอย่างนี้ดิ
เอานี่ก่อนนะกันปีมันโหมันมันสวิงว่ะพี่ปีมันสวิง
สามหนึ่งหกไป
ไปพี่ทีเดียวรู้เรื่องเปิดผู้ใหญ่
เจ็ดเค สามหนึ่งหกรวดเดียวเลยล่ะครับ
นี่คือการเปิดแบบผู้ใหญ่ครับ
ต้องมีไฟดิเออมีสองที่แล้วครับ
เออ เยอรมัน
เยอรมันครับ
เฮ้ย
ซี เอ็ม ใครเอาไม่ใช่
เฮ้ย แปดแปด เอ
มูเซล่า
อเออ
อืม
มูเซล่าครับ
ที่เหลือคือไม่แปดด้วยนะ
ใช่ดิ
เอาสามถึงแปดไม่แปดใบหนึ่งก็โอเคนะ
โอ้โหปีนี้มันก็สวิงเหมือนกันเนี่ย ผมเปิดห้าใบได้ไหมพี่เปิดแบบผู้ใหญ่
ถ้าเปิดห้าใบก็เอามาเตะกันกับผู้ใหญ่ไป เฮ้ย ยู ซี แอล ฝรั่งเศสกองหน้า
อินเตอร์พี่
มิลานเหรอ
โอ้โหปานวาด
โอ้ปาวา
พี่เป้ย โอ้โห แล้วก็ดีมาเรียอะไรดีอุ๊บอะไรฟันเพอร์ซี่
โอ้โห ฟานเบอร์ซี่
โอ้โห นี่ฮะ มันประมาณนี้พี่ โชคดีเคลียร์พื้นที่ไว้แล้วครับ ไม่งั้นเต็มพอดี
มูซิล่านี่ผมว่าน่าจะแพงน่าจะไปได้อีกเนี่ยคือมันขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยคนเปิดได้เขาขายไปเรื่อยๆ
อ่า ปาวานี่ก็ร้อยสิบห้าครับ
เฮ้ย คือผมว่าพี่ว่านลองไปหาเน็ตเวทไหมแล้วซื้อเอาเลยจบๆไหนๆเปิดไม่ได้ไม่ได้ช่างแม่ง
ไอตัวนี่แหละฮะ ตัวจูบแหละฮะ
เฮ้ยเนี่ยซื้อไว้เลยจบๆขายต่ำด้วย
แล้วเขาเก่งกว่าที่ผมมีอยู่แล้วฮะ
เทียบก่อน เพราะว่าพี่ว่านมี บี ที บี นี่คือแต่ว่าเกมเนี้ยมันมีความแบบความเลวอย่างหนึ่งคือแบบพลังแม่งอาจจะไม่ใช่ทุกอย่าง
พี่ว่านครับ ที่เปิดมาคืนนี้พี่ได้ฟูลเลเวอร์คูเซ่นเยอะมากนะครับ พี่สนใจทำไหมครับยูเวนตุสกูยังทำไม่เสร็จเลยไอทิศ
กิลมาโดมีสิทธิ์ไปมาดริดไหมครับทุกคนถามถึงกิลมาโดตะกี้หมดเลยนะ
อ๋อกิลมันโดมันคือฟูลบาซ่าครับพี่ไม่ต้องคิดมากเลยครับ
อยาก เฮ้ยทุกคนแม่งแบบคือฮากับกิลมาโดมากๆเลย
อ่ะเดี๋ยวจบไฮไลท์วันนี้ด้วยกันตีบวกเจ็ดขึ้นแปดทีหนึ่งแล้วกันนะฮะพี่แนทดีไหม
ยอดเยี่ยมครับ
ผมไม่ค่อยได้ตีไงมันน่าจะติดอะทีเดียวขอทีเดียวเอาตัวแบบจับๆเลยเจนาบี้ไหม
เดี๋ยวนะได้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 มันพลังเท่าไหร่นะ
ร้อยสิบสี่พี่
ตัวเจ็ดของคุณอะเออร้อยสิบสี่กำลังดีนะไม่แพ้ไม่ไม่ปลือมากเอามาแล้ว
เนี่ย ไปแล้วไม่รู้ไปแล้วไปเหยิน บวกแปดเป็นยังไงขอรู้มั้งขอหน่อย อ๋อไม่ใช่อย่างงี้พี่ เอ้ย ไม่รู้เว้ยไปมันอาจติดทีเดียวได้ไม่ต้องมาซ้ำเสริมหรอกไปเหยิน
โอเค <laughs> กดกดเป็นขนมเลยครับ
นี่นี่ไง
แล้วตรงนี้มันจะมีให้กดซ้ำอีกทีฮะ
อ่ะอ๋ออย่างนี้ไม่เคยทำเลยพี่
ติดเถอะ อยากให้พี่เขาติด
เฮียเฮีย เฮ้ยพี่ผมตีบวกแปดติดแล้วพี่แนทผมตีอาราโฮติดแล้วตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นกูเปิดได้อีกเฮ้ยเท่ว่ะเวลาตีติดมันรู้สึกอย่างงี้ใช่ไหม
มันฟินอะอะดรีนาลีนมันหลั่งอะ
ไอ้เหี้ยไม่เคยแบบนานๆแบบปีละตัวอ่ะนี่โชคดีที่ผมเชื่อพี่แนทนะไม่งั้นน่ะผมกดกันแตกก็จะอีกเรื่องหนึ่งอ๋อผมรู้แล้วทำไมพี่แนทเวลาแบบตัวที่ตีบวกเองแล้วเวลาเล่นแล้วภูมิใจเป็นอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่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 แม่งสะใจ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว